ก็สวัสดีครับผมน้าเจ๋งนะครับ วันนี้มา test ปลาบ่อนะครับปลาบ่อ ลองดู มองไม่เห็น ไปตกบ่อก่อนไหมเนี่ยดูมันเจ็บนะครับ ดูว่ามันเจ็บเยอะหรือเปล่า ลองดู ใช้กระดี่จัดเต็ม ลองดู ลองดู เอาโดนเลย ดูดิ เยอะไม่เยอะ <laughs> ปลาช่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ตีตกปุ๊บโดนเลย ปลาช่อนเปล่าไม่รู้ อีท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 ปลาช่อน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  อะไรยังไม่ทันหมุนเลย อมไปเลยมั้งตรงนี้ เออ ยังไม่ทันหมุนเลยสงสัยเหยื่อมันตกครับเหยื่อมันตกแล้วมันกัดเลย มิดไปเลยดูดิ มิดคอไปเลย นี่ครับ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> งงเลย ตีตกปุ๊บ ยังยังสงสัยขยับเหยื่อหน่อยเดียว มันกัดเลย งัดมาด้วยคันนะครับ ไอ ไอซามูครับ ไอซามูของบริษัท บี พี โอ นะครับ แอร์กิก แล้วก็ลอกแอร์เกียร์นะครับ แอร์เกียร์ ใส่เข้าไปครับ อุ้ย ก็ดีจัดเต็ม ตัวมันเล็กครับ มันเลยกัดอย่างเงี้ยครับ กัดเข้าไป ขอให้หมุนหน่อยก็ไม่ได้นะ <laughs> ชนอ้วนๆเลยครับ โอเคครับผม สุดยอดมากครับ